เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic โฉมตาโตเครื่องเกียร์ดีบอดี้สวยครับไม่มีชนหนักนะครับ หล่อๆเลยครับเครื่อง D15B VTEC นะครับขับดีวิ่งฉิวแน่นอน ตัวห้องเครื่องก็สวยครับบอดี้สวยตะเข็บซ้ายขวารูน็อตยังกลมรอยพับต่างๆยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดสมบูรณ์เบาะไม่ขาดครับเบาะสภาพดีเกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้านิ่ม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับสีสันก็ยังเงางามรอบคันเลย คันนี้กล่องรอม P80 ครับจูน E20 ให้ด้วยครับขับดีวิ่งฉิวแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างได้ครับยางดอกดีดอกหนาๆเลยไปใช้กันได้อีก ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ภาษี68นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ